ล่าสุดมาดูสินเชื่อโดยมีการปล่อยดอกเบี้ยต่ำเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้น จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างเกี่ยวกับสินเชื่อตัวนี้ เรามาติดตามไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะโดยนายวีรพงษ์มาลัย ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ สสว ได้เปิดเผยว่าจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตลอดจนมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ของทางการ ส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี อย่างรุนแรง โดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยว โรงแรม ห้องพัก เกสต์เฮาส์ สปา ภัตตาคาร และร้านอาหาร ซึ่งได้รับผลกระทบโดยตรงและต่อเนื่อง ทาง สสว จึงให้ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย หรือ ธพว หรือ เอส เอ็ม อี D Bank เป็นหน่วยร่วมดำเนินโครงการสนับสนุน เอส เอ็ม อี รายย่อย อนุมัติสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ วงเงินรวม หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท เพื่อให้ เอส เอ็ม อี ในกลุ่มธุรกิจดังกล่าวนำไปใช้เงินทุนหมุนเวียน เสริมสภาพคล่องลงทุน ขยายกิจกรรม ปรับปรุง ซ่อมแซม ยกระดับมาตรฐานการให้บริการ โดยคิดอัตราดอกเบี้ยเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี ปลอดชำระคืนเงินต้นสูงสุดไม่เกิน หนึ่ง ปี โดยหลักประกันสำหรับกรณีบุคคลธรรมดา ใช้บุคคลที่น่าเชื่อถือค้ำประกัน ส่วนกรณีนิติบุคคล ใช้กรรมการผู้มีอำนาจแทนนิติบุคคลค้ำประกัน ซึ่งการสนับสนุน เอส เอ็ม อี รายย่อย ดำเนินการสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลที่ต้องการให้ เอส เอ็ม อี โดยเฉพาะผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรง เข้าถึงสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำพิเศษได้สะดวก เหมาะสมกับสถานการณ์เร่งด่วน ดังนั้นจึงได้ปรับปรุงกระบวนการ โดยใช้เกณฑ์พิจารณาจากหลักฐานการเสียภาษีในปี สองห้าหกสาม หรือ สองห้าหกสอง ที่ผ่านมา ซึ่งจะช่วยให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี กลุ่มเป้าหมาย เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ซึ่งสำหรับคุณสมบัติของผู้ที่สามารถยื่นกู้ในโครงการนี้ได้ ต้องเป็นสมาชิกของ สสว กรณีที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับ สสว นั้น สามารถขอขึ้นทะเบียนก่อนได้ ที่เว็บไซต์ members dot s m e dot go dot th โดยต้องเป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี กลุ่มรายย่อยและขนาดย่อมตามนิยามของสสว อยู่ในกลุ่มธุรกิจโรงแรม ห้องพัก เกสต์เฮาส์ และธุรกิจสปา ที่ตั้งอยู่ในโรงแรม ห้องพัก เกสต์เฮาส์ ใน สิบ จังหวัด พื้นที่นำร่องเปิดการท่องเที่ยวหรือจะมีการประกาศเพิ่มเติม รวมถึงกลุ่มธุรกิจภัตตาคาร ร้านอาหาร ใน ยี่สิบเก้า จังหวัด พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ตามพรก.การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับล่าสุด หรือที่จะมีประกาศเพิ่มเติม อีกทั้งต้องไม่เคยได้รับความช่วยเหลือเงินทุน ในโครงการพลิกฟื้น โครงการฟื้นฟู หรือกองทุนพัฒนา เอส เอ็ม อี ตามแนวประชารัฐ รวมถึงต้องไม่เป็นหนี้ เอ็น พี แอล ไม่ถูกดำเนินคดี และไม่เป็นบุคคลล้มละลาย โดยล่าสุด สบค ได้เคาะขยายพื้นที่สีแดงเข้มจากเดิม สิบสาม จังหวัด เป็น ยี่สิบเก้า จังหวัด ถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังแพร่ระบาดต่อเนื่อง โดยภายหลังจากการประชุม ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า หรือสบค เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ได้มีมติขยายพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด หรือพื้นที่สีแดงเข้ม เป็นทั้งหมด ยี่สิบเก้า จังหวัด โดยมีรายชื่อดังต่อไปนี้ หนึ่ง จังหวัดกรุงเทพมหานคร สอง จังหวัดนครปฐม สาม จังหวัดนนทบุรี สี่ จังหวัดปทุมธานี ห้า จังหวัดสมุทรปราการ หก จังหวัดสมุทรสาคร เจ็ด จังหวัดนราธิวาส แปด จังหวัดปัตตานี เก้า จังหวัดยะลา สิบ จังหวัดสงขลา สิบเอ็ด จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิบสอง จังหวัดชลบุรี สิบสาม จังหวัดฉะเชิงเทรา และเพิ่มอีก สิบหก จังหวัด ก็คือจังหวัดที่ สิบสี่ จังหวัดกาญจนบุรี สิบห้า จังหวัดตาก สิบหก จังหวัดนครนายก สิบเจ็ด จังหวัดนครราชสีมา สิบแปด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สิบเก้า จังหวัดปราจีนบุรี ยี่สิบ จังหวัดเพชรบุรี ยี่สิบเอ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์ ยี่สิบสอง จังหวัดระยอง ยี่สิบสาม จังหวัดราชบุรี ยี่สิบสี่ จังหวัดลพบุรี ยี่สิบห้า จังหวัดสิงห์บุรี ยี่สิบหก จังหวัดสระบุรี ยี่สิบเจ็ด จังหวัดสุพรรณบุรี ยี่สิบแปด จังหวัดอ่างทอง และ ยี่สิบเก้า สุดท้ายคือจังหวัดสมุทรสงคราม สำหรับการขยายพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด หรือพื้นที่สีแดงเข้ม ประชาชนหรือกิจการต่างๆ จะต้องทำกิจกรรมตามมาตรการที่ทางการได้กำหนดเอาไว้เท่านั้นค่ะ และล่าสุด นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ได้เปิดเผยความคืบหน้าโครงการช่วยเหลือผู้ประกอบการแบบเร่งด่วนภายใน หกสิบ วัน คือช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายน หรือชื่อโครงการพร้อมสู้อยู่ได้ไปรอดของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมดีพร้อม เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรม เอส เอ็ม อี และวิสาหกิจชุมชนหรือ โอ ท็อป โดยล่าสุดดีพร้อมได้ร่วมมือกับสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทย จัดทำโครงการให้ความรู้กับผู้ประกอบการด้านการเตรียมความพร้อมก่อนขอสินเชื่อจากสถาบันการเงิน เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปเตรียมเอกสารหรือหลักฐานที่ใช้ในการขอสินเชื่อ เพื่อเสริมสภาพคล่องในการดำเนินธุรกิจ โดยจัดทำภายใต้โครงการเตรียมความพร้อมผู้ประกอบการด้านการเงินในการดำเนินธุรกิจใหม่ โดยล่าสุดในขณะนี้ดีพร้อมได้จัดกิจกรรมฝึกอบรมหลักสูตรถอดบทเรียนเซียน เรื่องหนี้บริหารเงินดีมีทางรอดให้กับผู้เข้าร่วมโครงการ ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันการบริหาร ด้านการจัดการธุรกิจและการเงินชั้นนำ สถาบัน เค ซี ที อีกทั้งได้นำนายนพกฤษ นิธิเลิศวิจิตร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Success More Being จำกัด ที่มีประสบการณ์ในการแก้ปัญหาหนี้มืออาชีพ มาแนะนำแนวทางให้กับผู้ประกอบการ หรือผู้ที่ประสบปัญหาด้านหนี้สิน เพื่อให้แนวทางการแก้ปัญหาในการต่อสู้กับวิกฤตโควิด สิบเก้า โดยหลักสูตรดังกล่าวจะเป็นการให้ความรู้ใน สี่ หัวข้อหลัก เช่น การขอสินเชื่อเพื่อเพิ่มสภาพคล่องและการบริหารจัดการหนี้ หลักการบริหารการเงินเพื่อความมั่นคง การปั้นธุรกิจฝ่าวิกฤตจากจุดที่ติดลบให้พลิกฟื้น ที่คาดว่าจะส่งผลให้ผู้ประกอบการธุรกิจใหม่ และผู้ประกอบการกลุ่มวิสาหกิจเริ่มต้นหรือสตาร์ทอัพ และผู้ประกอบการที่ต้องการขยายธุรกิจ สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุน เพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ ซึ่งคาดว่าจะสามารถช่วยเหลือผู้ประกอบการได้ ห้าสิบ กิจการ สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ ยี่สิบห้า ล้านบาท สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ